ในกรณีช็อกโกแลตซีสต์หมอแนะนำเลยนะว่าโอกาสท้องของคุณจะมากที่สุดภายใน หก เดือนแรกไปถึง สิบสอง เดือน แต่ดีที่สุดคือ หก เดือนแรกเพราะฉะนั้นรีบเลยรีบมีลูกหลัง หก เดือนแรกหลังผ่าตัด ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมต้องใช้ยาฮอร์โมนกดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาคุมชนิดเดี่ยวหรือว่าเป็นพวกยาคุมที่ผสมฮอร์โมน สอง ชนิด เพื่อกดไม่ให้ซีสต์กลับมา เพราะว่าซีสต์มีโอกาสกลับมาได้เร็วมากนะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าภายในเอ่อ สองสามปี คุณยังไม่พร้อมอีกอย่างเงี้ยระยะยาวแนะนำว่าโอเคอาจจะต้องกระตุ้นไข่ เก็บไข่ฝากก่อนไหมหรือว่าเก็บเป็นตัวอ่อนแล้วค่อยใส่ตัวอ่อนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะ